เสื้อกูอ่ะ
อันไหนไหนแกบอกว่าแกขายหน่อยร้อยห้าสิบ
กูไม่ขายมึงจ่ายเงินกูไหมไม่มีเงินจ่ายกูอ่ะมึงเอาไปดิ
ก็เอาเสื้อมาก่อนนี่กูให้ตังค์อ่ะ
กูมีตังค์เป็นพันกูไม่อยากพูด
กูไม่เออก็ไปซื้อให้ได้สิ
เออเออเอาไงเอาไง
อ่ะก็ กูซื้อเจ็ดสิบบาทเพราะสินค้ามันราคามัน
เขาเพิ่งให้มากูไม่เคลียร์ให้
ไม่สินค้ามันแกะกล่องใช่ไหมไอ้กล้องพูดดิสินค้ามันแกะกล่องแล้ว
สินค้ากูแล้วโทรศัพท์เขาเจ้าอยู่
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนมึงจะขายเท่าไหร่วะ
เออเอาไงขายเท่าไหร่เอาเท่า
กูไม่ขายกูไม่ใส่
ขายเท่าไหร่ว่า
ไหร่เอา
ขอลุงป่าแล้วบอกว่า
มา
ไม่
ขายเท่าไหร่ว่ามา
เฮ้ยไม่เกี่ยวกับลุงปา
กูไม่ขายมึงไม่กดไม่ได้บัตรกูอ่ะ
เออ เอฟ ซี ให้เจ้าแล้วไม่เกี่ยวกับลุงปา
กูอยากกลับบ้าน ของกูไม่สิทธิ์อะไรกูไม่ขายมึงแล้วไหม
อ่ะก็เมื่อกี้จะขายอยู่
เออ
มึงบอกจะขาย
เลย
มึงบอกไม่ใส่ดูมึงจะสวม
เอาเอาเอา
ไม่
ทำไมของกูอ่ะ
มันต้องลอง
มึงเอาไงบอกกล้วย
เออเออเอาไว้เอาไว้
อ่ะเอามาเซ่มาเซ่
เออเอาดิ
มึงเข้ามาให้ได้เนี่ยกูไม่ขายมึงทำอะไรอ่ะอ่ะ
เออเออ
อ่ากูก็เข้า
ไหนกล้อง
เอามึงก็ทำกูนี่มึงจะได้
มา
ไหนกล้อง
ลงซะมั่งอีห่านั่นน่ะ
ไหนกล้อง
เร็วให้กูลองก่อนเพื่อน
ไหนกล้อง
กูไม่ให้ลงมึงไปทำดิ
กูซื้อ เออเพื่อนรักกันรักกัน
เออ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 
ถ้ากูไม่ลงมึงรักกูแน่
อย่าเล่นของแรง
มึงมาใช้นี่กูสองร้อยกูไม่ขายมึงทำอะไรได้ลูกปลาให้มาเมื่อ
เออเออ อ้าว
เหม็นเยี่ยวอ่ะตรงนี้
วาน
ไหนกล้องเหมือนทีไหม
สองร้อยไม่
ของกูไม่เสียอะไรกูไม่ขายมึงก็ไปหา
เหม็นเยี่ยว
ไอ้นี่ไงมันเดินมันไปนี่ไง
ซื้อ
ตายแล้ว
เออ
แม
ใจดำนะ
แล้วของพ่วกกูไหม
ก็รู้อยู่
ขม
ต้องมาเล่นจ้องของพวกมึงอ่ะ มึงเอาไปดิให้ฉันซื้อเอา
ไหนกล้อง
เอ้
ไหม
ไหนกล้อง
ย
ไป
เพื่อนเพื่อนให้
ไหนกล้อง
บัตรกูเอามา
เพื่อนเร็วเพื่อนเร็ว
ไหนกล้อง ไหนกล้อง
ตาย
อย่าเล่นของแรงนะ
กูไม่เล่นบาลีจัดการนี่ดิ
เออ เออบาหลีเฮ้ยเฮ้ยเรียกบาหลีจัดการเลย
เฮ้ยไม่มีใครจัดการกูได้หรอก
ก็เอาของกูไปไม่ได้
เออเอาเอาเอา
เออไม่มีใครจัดการหรอกเร็ว
มึงก็ขึ้นไม่ได้
เออเออ
มาเลยเอาไว้ลองก่อน
สิบหกไม่ได้
ลองก่อนเพื่อนเร็วๆ
ลองไม่ได้ถ้ามึงลองพูดบอกให้ป่าว่ามึงเอาเสื้อกูไป
อ้าวเอาแล้วเอาแล้ว
บอกบอกพ่อปลาเหรอ
กูสารภาพเลยกูจะบอกให้ป่าว่า
เอาแล้ว
เฮ้ย
มึงมึงเอาเสื้อกู
เอาแล้วก็ฟ้องผู้ใหญ่ปลาแล้วเอา
แล้วทงนี่กูไม่เอาของมึงเลยเสื้อมึงอ่ะ
เออเออเอาเลยเอาเอา
โอ้
เอาน้อย
ตายแล้วไอ้
ไอ้น้อย
กูจะไปให้กู
พ่อปลาพ่อปลา
น้อย
ไว้มือหน้าวันนะ
ขอลองก่อนได้เปล่า
ร้องไห้แล้ว
พ่อปลาขอลองก่อนได้ไหมเสื้อ
มึงเข้ามาดิมาดิมาช่วยกูด้วย
เออบาหลีมันอยู่ด้วยเอาเออ
มาเลย
มึงไม่มีวันมึงมารักของพวกกูอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเรียกเรียกตัวช่วยแล้วเว้ย
เออกูไม่ได้หนีอยู่แล้ว
กูจะช่วยอยู่กูจะช่วย
เออเอาเลยเอาเลยน้อย
กูไม่หนีอยู่แล้ว
กัน
เออเอาแม่งเลย
มึงเข้ามาดิกูไม่สู้อย่ารักกูอะไรมึงเอามึงให้ความฟังเตะเลยหน้าบ้าน
เออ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 เอาดิเอา
กูไม่รัก
กูอ่ะ
แล้วเว้ย
หรอกกูไม่รักหรอก
มึงไป
เอาแล้วเว้ยเฮ้ย
อย่ามาเอาของกูไปเอามึงไม่เลี้ยวเลยแบบนี้
เออเออ
เฮ้ย
บัตรอี
มึงนอนไม่ได้
ที่ไหนจะขายไง
สองสองลุมหนึ่งไว้สองลุมหนึ่ง
มึงเจอพวกกูอยู่แล้ว
เขาก็ให้ลองก่อนเปล่า
มึงไม่ต้องมายุ่งมึงไปโทรหาญาติกูเลย
เออเออสองลุมหนึ่งเว้ย
ให้มารับกูเลยให้
ฮัลโหล
เออ
ตำรวจก็ได้กู
มาสมเด็จนะคะ
ฟังกูให้เนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย
เออเออเออ
เดี๋ยวกูจะไปหาพ่อปลาก่อน
เออ
ฮัลโหล
เออเอาแล้ว
หนึ่งเก้าหนึ่ง
กูไปหาพ่อปลาก่อนนะ
ไม่ต้องมาบอก
เออ เออไม่ต้องมาบอก
บอกว่า บอกว่ามึงจะขายแต่มึงมึงไม่อะไรวะเนี่ยมึง
เออเอา
กูไม่ให้สองร้อยมึงก็ไม่มีเงินซื้อแกซื้อที่ไหน
โกง กูมีเงินซื้อแต่กูอยากลองก่อน
อ้าวดูถูกด้วย
กูไม่ให้หรอกคนไม่ขายมึงหน้าด้านเอาอีกควาย
ดูถูกด้วย
เอา กูอยากลอง
เอาอีนี่เขาไปนั่น
เขาแกล้งนะคะเขาแกล้งเพราะว่าเมื่อวานนี้
อยากลองมึงก็จ่ายเงินกูมาดิ
เออเดี๋ยวกู
เอฟซีส่งเสื้อ
ครึ่ง
ตายมา
มาให้
นึงเลย
เออมาอะไรไป
เขาก็เลยแกล้งว่า
มึงไม่ตายมึงตัวเขาหนึ่งเขา
ขายไหมยายหน่อยถามว่าขายไหมนะ
มึงถอยไปดิมึงแย่ง
เอามาให้กูลอง
อืม
กูไม่เคยหนีอยู่แล้วมึงเข้ามาได้มึงเอาอะดิ
ดูดูที่เขาว่าเขาจะห่วงไหมเขาห่วงมากเลยนะ
แล้วทำไมต้องร้องไห้ด้วย
ถ้าของของ
กูไม่
เออ
เขาเขาห่วงมากเลย
ขายแล้วมันซึ่งตีนมาซี่หัวเขาทำไมอ่ะ
แม่
เออเออเอา
แม่ค้าอะไรวะขายของ
รถกูตู้
เออ
ร้องไห้
เย็นไง กูไม่ใช่แม่ค้ากู
มันไม่ใช่แล้ว
แม่ก้องแม่ก้องเมื่อวานเขาบอกว่าเขาเขาจะขายหน่อยร้อยห้าสิบแล้วมากลับ
เป็นยัง เออ กูซื้ออย่างซื้ออะไร
ก็ใช่ไงเนี่ยก็อยากมาลองไง
คำอ่ะ เออเขาก็อยากมาลองอ่ะก่อนเขาจะซื้อเสื้อเขาต้องลองก่อน
ก็อยากลองไง
ซื้อ
อ่ะ
ก็ลองดูดิแล้วไงอ่า
เสื้อก็ต้องลอง
เออ
ไม่ลองแล้
น้ำตาล
เธอขายเสื้อเขามันก็ต้องลองก่อน
วจะใส่ได้ยังไงอ่ะ
ก็มึงไม่จ่ายกูกูก็ไม่ให้
ดิ
กูมีกู
ลอง
จ่าย
มี
เออ
ไม่ได้กู
จ่าย
ไม่ได้เธอทำงี้ไม่ถูก
ไม่ให้ กูไม่ให้มึงอะไรไม่ถูก
อุ้ยเนี่ยมึงใจดำมาเนี่ย
ใจดำเรื่องของกูแต่ถ้ากูกูบอกว่าเสื้อกูกูไม่ให้มึงก็ไม่
อ่า
เนี่ย
ได้
มึงรู้ไหมมึงทำอะไรที่ของผิดกฎหมาย
เออ
ไปจากยาเส้น
เนี่ย ก็นี่ไงมึงจะสูบทำไม
อ้า
สูบดิสี
วอ้าว
ที่นี่กูไม่ให้สูบ
ดำๆ ไม่สูบก็เรื่องของมึงเดี๋ยวมึงเอาใบกับกล้องมาใหม่
เออ
กูไม่ให้สูบ
เออเออ
ตายครับ
เออ
มึงจะสูบไหมเนี่ย
กูไม่ให้
เออ
กูยึดมาเอามานี่เลย
เอาไป
เออโดนยึดแล้วครับ
เออ กูบอกแล้วถ้ากูเห็นกูยึดนะ
มึงอย่าเพิ่งเคลียร์ดิเจอพวกกูก่อน
เออ เออเออยึดหลักฐานแล้วครับ
ไม่ต้องกูเคลียร์ได้เสื้อผ้าเนี่ย
ไม่ให้ไว้ของกู
ยึดหลักฐานแล้วยึดหลักฐานแล้วครับ
เฮ้ยมีหลักฐานเนี่ย
มึงต้อง
เออโดน
มีแค่นี้
เอฟ ซี
ยึดแล้ว
มียาด้วย
ไหนไหน
โดนยึดแล้ว
ไม่ให้ซื้อเอา
ดูดิ เฮ้ยกูยึดไหนมาค้นตัวดิเฮ้ยกูเป็นจิตอาสาค้น
โดนยึด โดนยึดแล้วครับตอนนี้โยนยึดแล้วครับ
กูเอาคืนอีกแล้วไป
ค้นตัวเร็ว
เออ
กูไม่ให้มึงออกได้ไง
ๆเฮ้ยเพื่อนๆมาจับอีเหียนนี้หน่อยดิ
เออเออ
ไปจับที่อื่นอย่ามาจับกูถ้าจับกูกูใส่แน่มา
มันมีของผิดกฎหมาย
เออ
เนี่ย
เออคุณใส่เนี่ยเออเอาเอาเอา
ไป
มามา
เอา
เอาเอาละเอาละ
เอาเชียร์เชียร์เชียร์เอาเอาเออใครจะชนะเอาดูสิ
เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูแค่เตรียมตัวเฉย
เออดูสิแม่กองจะเอาได้ไหมเอาอยู่ไหมเออเอา
ไม่ได้
เออเอา
มากูค้นมาเอามารีบมา
เออ เออ
ไม่ต้องค้นกูจะให้เอง
เร็วๆเออ ถ้างั้นกูใส่เลยนะ
เออกูจะให้เองนั่น
ของมึงอะนิ่ม
ถ้างั้นกูใส่เลยนะเพื่อน
นี่นี่
ไป
นี่ต้องโดนยึดครับ
เออญาติ
เร็ว
มึงจะพ้นอะไร
ลีลาจริง
ๆของผิดกฎหมายกับมึงนี่ยังไง
มึงลืมกระเป๋าที่ไหนเอาไปไม่ให้
เอาดี
ๆเออ
มึงก็ซื้อเอาดิ
ๆถ้างั้นก็ให้กูลองเสื้อเปล่า
ไม่ให้ลอง
เออเอาเออต่อรอง
ถ้าไม่ให้ลองกูยึด
แล้วมึงไม่ไปค้นตัวเองเหรอเสื้อกูอ่ะ
เอากูไม่ให้ค้นนี่กูมีมารยาทมึงต้องไปค้นที่กู
เออเออ
มึงไม่ตายมึงก็อยู่ไม่ได้ไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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 ขอ
เออเอาเอา
มึงไม่กล้าเอง
ผิดกฎหมายเลย
เออ
นะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอามาของมานี่
เออเอาเนี่ยดูสิใครจะชนะดูสิใครจะชนะ
มึงไม่ได้
เร็วเร็ว
ถ้ามีกูจะให้
แหมนี่
เร็ว
มึง
มีศัตรูรอบเลยล่ะ
เร็วถ้ากูสั่งคือเร็ว
ในตึกเนี่ย
ไป
ของผิดกฎหมายในมือ
ไม่มีอะไรหรอก
มึงไม่เอาสักทีอีสันดาน
มา
เออเออ
เฮ้ยมีเยอะนี่หว่าเฮ้ยนะ
เออ ลูกอมลูกอมลูกอม
ตังแค่นั้นเดี๋ยวไหม
ลูกอม
ตังอย่ายุ่ง
ยึดให้หมดลูกอมก็ยึด
มึงอย่ายุ่งเอาพอแค่นั้นเดี๋ยวเอาไหมเอาแกเอาเด้
เออ ยึด จะดู
ของ
มึงไม่
ซิว่าเป็นไงวันนี้
ผิดกฎหมายที่มึงอ่ะ
ไม่มี
วันนี้วันพระอารมณ์
เอา
มึงเอาไป
เสีย
นี่ใบจ่ายที่มึงมึงไม่มีเส้น
ใช่มีใบเดียวมีเยอะกว่านี้มึงต้องกล้าเข้ามาสิ
เออเออ
แล้วมึง
นี่
เออ
เดินหนี
กูซะ
แม่กอง
ทำไมอ่ะ
แล้ว
ไปก็อยู่
แม่กองแม่
นี่กูซะแล้ว
กับกูเข้ามาดิ
กองหน้าที่ยึด
อ่ะแล้วมึงหนี
หมดลูกอมลูกอม
มีเยอะใช่ไหม
ทำไม
เออลูกอมลูกอม
แสดงว่าของผิดกฎหมายที่มึงเยอะใช่ไหมเนี่ย
เออลูกอมลูกอมยึดหมด
มี
ให้กูคนเอายกมือขึ้น
ไม่ให้
ยกมือขึ้น
กูไม่กล้าเหรอ
กูสั่งให้ยกมือขึ้นยังอีกกูต่อยเลยนะ
เออเออ
มึงจะยกทำไมมือกูมือก็มี
เดี๋ยวกูจะค้นมึงไง
กูก็มีมือ
เออเออ
เร็วเร็ว
ไม่ได้เดี๋ยว
กูก็มีมืออ่ะ
เฮ้ย
ไม่ให้มึงค้นเองไม่ได้
เดี๋ยวต้องเจอของจริง
เฮ้ยเร็วเร็วกูค้น
ที่นี่เราไม่ได้ไงเราจะตรวจ
ไม่ได้
ยกมือขึ้น
ค้นหมดเจอเมื่อไหร่ยึด
หนีผลไป
ที่นี่เรายึดดี
หนีอะไร
ไปออก
ยึดหมดไฟแช็กก็ไม่ให้
ไม่มีหนีเลย
โอ๊ย
พกนะคะที่นี่เราไม่ให้พกทุกอย่างก็บอกนี่
กูจะให้เองไม่ต้องค้น
เดี๋ยวเดี๋ยวกูค้นก่อน
ตรวจเช็คหมดทุกทุกคน
ถ้ากูกูจะให้ด้วยตัวกูเอามาซื้อกูให้
กูค้นกูขอค้น
ไม่ต้องค้น
ขายนมนะ
กูไม่ให้ค้น
ทั้งหมดแถวตรงยกมือขึ้น
เออเออเออ
มึงเก่งมึงเข้ามาค้นเองให้ได้
เออ เออมันไม่ยอมให้ค้นไม่ยอมให้
อย่าเดินหนีสิ
มึงอย่าเข้ามาก็แล้วกันมึงอยาก
ค้น
วันนี้มาติดต่อเรื่องอะไร
ก็
เรื่องอะไร
คิดไง
จะจะมาขออยู่ที่นี่เหรอ
ไปที่นี่ไม่ได้ไม่ได้ว่ามาปัดหลังปัดหลังปัดหลัง
ไม่ไม่คุณคุณคุณจะมาหาผมเรื่องอะไร
ปัดหลัง
ปัดเรื่องอะไร คุณไปอะไรมาถึงต้องปัด
ก็มากับเขานี่เจ้า
ไม่คุณไปอะไรมาถึงต้องปัดหลังคุณตอบก่อน
เอาไม่สบายก็มากินยา
ไม่สบายอาการเราเป็นยังไง
เอามามาปัดไม่ได้ไง
อาการคุณเป็นยังไง
มาตบอีแบมมันดิมันชอบพูด
จะไปตบมัน
แล้วให้บอกอามไปหรือมึงต้องไปเอิ้นกูมันมาให้กูมาเองแล้วมันมาทีไรมันชอบพูดแต่เสื้อเสื้อมันบอกคำว่าร้อยสิบมึงไม่พูดวะ
อ่ะเข้าไปตบเลย
นี่เหมือนกัน ตบไปแล้ว
เข้าไปตบเลยไป
เออไปเลยเข้ามาเลย
ไม่ได้มันจะตีเลย
เข้าไป
ไปเลยไปไปเลยเออผู้ใหญ่
มึงนักเลงเข้าไปตบเลยเออ
ตีเสื้อเดียว
ปลาสั่งแล้วเออเข้าไปเลย
มาถึงมาถึงมาตบกันเลยมึงอ่ะ
นู่นตบหน่อยนู่น
กูตบมือได้เฉย
ไม่เอา
เออเออ
ไม่ได้มึงต้องตบ
ไม่
เออ
ถอยกัน
กันจริง
ตบไม่ได้
ถอยกัน
เอาเอาจริงๆ
ไม่ได้ต้องตบกันจริง
เจ็บนะเขาเจ็บเขานะเขาเป็นแผลอยู่
เออเอาจริงๆ
แกล้งตบเฉย
เออเออโอเคตบเฉยอ่ะงั้นไอ้หน่อยแทน
โอ้ เจ็บ
ม็อบ
ไอ้หน่อยแทนเลยไอ้หน่อยแทน
ตบเลย
ไอ้
เออ
ไอ้
เออ
ร้อยยี่สิบ
มันรู้
เอาเสื้อมาเจ็ดสิบบาท
เอาเอาเสื้อมาเจ็ดสิบบาท
เออ เสื้อเจ็ดสิบบาทเอาเสื้อยังไม่
ขายเสื้อ
เจ็ดสิบขายเสื้อเจ็ดสิบบาท
อะไรเสื้อยังไม่ลงตัวเหรอเนี่ย
ขายเสื้อเจ็ดสิบบาท
ยัง
ยังไม่ลงตัวเสื้อเหรอ
ยังไม่ซื้อเลย
อยากได้เสื้อแล้วมัน แล้วก็จะเอาค่ากวาดทำความสะอาดกว่าห้าสิบบาท
พี่แบมก็ให้ตังค์มันไปสิ
ไม่ไม่
ขายเสื้อให้ตัวนึงเจ็ดสิบบาทเอาเปล่า
เออเอาเปล่า
กูไปซื้อกับข้าวให้
เมื่อวานเมื่อวานมันขายร้อยห้าสิบอยู่
เองก็ทำให้ป้าย่าเถอะเมื่อเช้าเองถูก
มันลดราคา
ยาย่า
คุยได้ย่าได้ตังค์ไปแล้ว
แล้วว่า
ค่อยทำความสะอาดไม่ให้ค่อยอ่ะห้าสิบบาท
เออ วันไหน
ก็ทำเสร็จแล้วเมื่อกี้กวาด
อ๋อเมื่อเช้าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เสร็จก่อน
เขาบอกแล้วป้าย่าได้ไปแล้ว
แล้วตบอีแบมก่อน
เอาเขาต่อยแยมก่อนเอาไปเข้าไปเลย
อีแบมก่อน แบมไม่ได้พูดคำว่าอะไรดีตบทุกคนตบให้มึงเหรอทุกคน
เออเออเออเข้าไปเลยไปตบเลยอ่ะ ตบเลย
รับเลยก่อน
หาย
เออตบเลย
ตบอีแบมให้เจ้าตบมาฟังนะ
เออเออเออ
แฟนพี่หน่อยอ่ะ
เดี๋ยวข้าจะไปปัดหลัง
เออ
มือเป็นลูกพี่หน่อย
เอาตบก่อนเร็วๆไม่มีหลักฐานเอาตบก่อนเร็วๆ
แฟนพี่หน่อยจะ หล่อหน้าตาดีกูร้อน
ไปตบหลัง ไปตบหลังก่อน
ปัดหลัง
อย่างนี้
มันบอกว่าแฟนพี่หน่อยหน้าตาดีคือใครวะ
เออเออเออในเฟซในเฟซ
ในเฟซไง บอกลุงน้อยอีกนี่
มากไหมเนี่ยสมจิตเธออะ ฮะ เป็นไรมากไหม โอ้โห ถ้าสอยไข่มดแดงเปล่าวะน่ะ ฮะเป็นอะไรว่าช่วงนี้รู้สึกเต้น ทั้งวันไม่รู้ โอ้โหโอ้โห อืมเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสาวรำวงเดี๋ยวก่อน แต่งเออฝึกไว้นะเดี๋ยวไปลอยกระทง เออได้ขึ้นเวที เออถ้าขึ้นเวที เสียงเพลง อาการไปแล้วตอนเนี้ยนะ เขารู้สึกว่าเขาจะ <laughs> ขยันเต้นจริงๆนะ อยู่ใกล้ไม่ได้ต้องห่างๆเขาหน่อย ชีวิตเขา สนุกกับพวกเสียงเพลงอ่ะชอบไม่ได้ยังใครเปิดเพลงไม่ได้นะไม่เป็นโรคอะไร มีอารมณ์ ก็มีความสุขเขาอะในการเต้นอะ มีเสียงเพลงฉันก็เต้นได้ใครไม่เต้นฉันก็เต้นได้ นะ อันนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะมันปลายฝนต้นหนาวแล้วเนี่ยมืดอึมครึมมาเลยเนี่ยวันนี้อากาศเย็นนะคะไม่รู้ที่อื่นจะเย็นเหมือนที่นี่หรือเปล่าเมื่อเช้าตอนประมาณตีสี่นะคะตีสี่ อากาศเย็น เหมือนปลายฝนต้นหนาว นะมันจะมีฝนก่อนช่วงนี้ นะคะ มีความสุขของเขาเนี่ยเต้นได้ทั้งวี่ทั้งวัน ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่หยุดเต้นเช้ามันก็เต้นดีอีก น้องใบน้องใบก็ตื่นแต่เช้าเหมือนกันนะคะ อันนี้เราทานข้าวอิ่มแล้วนะคะทานข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวได้เวลาปัดหลัง ปัดหลัง